สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดา จันทร์กอง
ดิฉันนางสาวนิภาพันธ์ จันทร์มน
ดิฉันนางสาวนภา พยายาวค่ะ
ผมนายจิรายุ เรืองไกรครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะคะ
การเปลี่ยนสถานะเป็นสมบัติของสารที่อาจมีหลายรูปแบบได้ สำหรับน้ำพบว่าที่ความดัน1บรรยากาศ น้ำแข็งมีจุดหลอมเหลวที่ 0 องศาเซลเซียส และความร้อนที่ทำให้น้ำแข็ง 1 กิโลกรัมหลอมเหลวหมด เรียกว่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลว สัญลักษณ์ Lm โดย Lm เท่ากับ 333 กิโลจูลต่อกิโลกรัม เท่าหรือ 333 จูลต่อกรัม และที่ความดัน1บรรยากาศ น้ำจะเดือดที่ 100 องศาเซลเซียส โดยความร้อนที่ทำให้น้ำ 1 กิโลกรัมกลายเป็นไอหมดเป็นความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอ หรือสัญลักษณ์ LV โดย LV เท่ากับ 2,256 กิโลจูลต่อกิโลกรัม หรือ 2,256 จูลต่อกรัม จากคำจำกัดความของความร้อนแฝง ดังนั้นถ้า L เป็นความร้อนแฝงจำเพาะของการเปลี่ยนสถานะของสาร เราจะได้ว่าความร้อนที่ทำให้สารมวล M เปลี่ยนสถานะนั้นคือ เดต้า Q เท่ากับ mL เมื่อ L คือความร้อนแฝงจำเพาะมีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัม หรือแคลอรี่ต่อกรัม M คือมวลของวัตถุหรือสสารมีหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือกรัม
ตัวอย่างจงหาพลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งมวล 250 กรัม อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส ละลายกลายเป็นน้ำ และบางส่วนกลายเป็นไอ สุดท้ายเหลือน้ำในภาชนะ 240 กรัม วิธีทำ มวลของน้ำแข็ง M เท่ากับ 250 กรัม ประมาณ 0.250 กิโลกรัม น้ำแข็งละลายหมดกลายเป็นน้ำ 0 องศาเซลเซียส ต้องการพลังงานความร้อน Q1 เท่ากับ MLM แทนค่าลงไปในสูตร Q1 จะเท่ากับ 83.25 กิโลจูล
สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ